รู้การออม พร้อมรักสะอาด มารยาทงาม ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนชุมชนบ้านเพชรวันครู สองพันห้าร้อย หนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต สาม โรงเรียนชุมชนบ้านเพชรวันครู สองพันห้าร้อย เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านเพชร อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ มีการจัดการเรียนการสอน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียน สี่ร้อยห้าสิบห้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด คน ภายใต้การบริหารงานของนายวุฒิพงษ์ตั้งไพโรจน์วงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านเพชรวันครู สองพันห้าร้อย และนางสาวสุภรัตน์อนันตเสน รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านเพชรวันครู สองพันห้าร้อย ประเด็นที่หนึ่ง การดำเนินการตามนโยบาย การสร้างบรรยากาศและการจัดการเรียนรู้ที่มีความสุข หนึ่ง ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ สอง ส่งเสริมพัฒนาการด้านสมอง ร่างกาย การรับรู้ ภาษา คิดคำนวณ ดนตรี และกีฬา สาม ส่งเสริมพัฒนาทักษะกระบวนการคิด แก้โจทย์ปัญหาอย่างเป็นเหตุเป็นผลเชิงสร้างสรรค์ สี่ บูรณาการการเรียนรู้ ห้า เน้นการพัฒนาการอยู่ร่วมกัน ทำงานร่วมกัน ชื่นชมความสำเร็จของผู้อื่น หก มีการประเมินผลการเรียน และพัฒนาการตามสภาพจริง สอง การดำเนินการความปลอดภัยในสถานศึกษา สองจุดหนึ่ง การเดินทางมาเรียนของนักเรียน โรงเรียนมีครูเวรประจำวัน พร้อมเจ้าหน้าที่จราจร อำนวยความสะดวกในการใช้ยานพาหนะของผู้ปกครองที่มารับส่งนักเรียน สองจุดสอง การจัดสภาพแวดล้อม การจัดมุมอับ จุดเสี่ยง โรงเรียนมีสภาพแวดล้อม สะอาด ปลอดโปร่ง ปลอดภัย ติดกล้องวงจรปิดตามจุดที่เสี่ยงในบริเวณโรงเรียน สองจุดสาม สนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่นได้รับการตรวจสอบความแข็งแรงของเครื่องเล่นเป็นประจำ ซ่อมแซมส่วนที่ชำรุดเสมอ สองจุดสี่ อาคาร สิ่งปลูกสร้าง ห้องเรียน อาคาร สิ่งปลูกสร้าง มีสภาพพร้อมใช้งาน มีระบบป้องกันอัคคีภัย ถังดับเพลิงอยู่ในจุดเข้าถึง สองจุดห้า ระบบไฟฟ้า เจ้าหน้าที่จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อำเภอบำเหน็จณรงค์ เข้ามาตรวจสอบ สายไฟ ปลั๊กไฟ และอุปกรณ์ไฟฟ้า เพื่อหาจุดชำรุดหรือเสื่อมสภาพ เป็นระยะ และซ่อมแซมทันที สองจุดหก การป้องกันภัยธรรมชาติ โรงเรียนมีแผนซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ แผนการอพยพ จุดรวมพลกรณีฉุกเฉิน และร่วมกับเทศบาลจัดทำโครงการ ฝึกทักษะหนูน้อยว่ายน้ำเป็น เล่นน้ำปลอดภัย สองจุดเจ็ด การป้องกันภัยจากสิ่งเสพติด บุหรี่ไฟฟ้า และการพนันออนไลน์ สองจุดแปด การป้องกันความรุนแรงใน นอกสถานศึกษา โรงเรียนมีการจัดตั้งศูนย์บริหารความสุข และความปลอดภัยในสถานศึกษา ร่วมมือกับผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อช่วยกันเฝ้าระวังการใช้ความรุนแรง สาม การป้องกัน ช่วยเหลือนักเรียนหลุดจากระบบการศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านเพชรวันครู สองพันห้าร้อย มีการดำเนินงาน ติดตามค้นหา เฝ้าระวัง ป้องกัน เด็กออกจากระบบการศึกษา ตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต สาม การติดตาม ค้นหา เด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคัน นำกลับเข้าสู่ระบบการศึกษา รวมทั้งการส่งต่อผู้เรียนให้เข้ารับการศึกษาตามความเหมาะสม มีการดำเนินงานตามโครงการ พาน้องกลับมาเรียน สี่ การสอนทักษะที่ใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตจริง เพื่อการสร้างรายได้ Learn to Earn การเลี้ยงปลาดุก การทำน้ำยาอเนกประสงค์และน้ำยาถูพื้น โรงเรียนมีโครงการส่งเสริมทักษะอาชีพในโรงเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ทักษะ และการดำเนินชีวิตในการประกอบอาชีพ ประเด็นที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา ห้า การนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านเพชรวันครู สองพันห้าร้อย มีการดำเนินงาน การนิเทศภายในสถานศึกษา อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยมีแนวทางการพัฒนารูปแบบการนิเทศภายในสถานศึกษา ด้วยวิธีกระบวนการบริหารตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ เพื่อพัฒนาครูให้มีความรู้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ หก การดำเนินงานระบบประกันคุณภาพการศึกษา ระบบประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษา จำนวน เจ็ด ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง กำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา กำหนดเอกลักษณ์ของสถานศึกษา สอง พัฒนาแผนการจัดการศึกษาระยะ ห้า ปี และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม พัฒนางานคุณภาพการศึกษา ตามแผนพัฒนาการศึกษา และมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา สี่ ประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ห้า เขียนรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ขออนุมัติคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประกาศเผยแพร่ต่อสาธารณชน หก รายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เจ็ด วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง การพัฒนาชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี โรงเรียนชุมชนบ้านเพชรวันครู สองพันห้าร้อย จัดให้มีชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี อย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ทำให้ครูได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากกันและกัน ถึงแนวทางการปฏิบัติ ระดมความคิด และหาวิธีการใหม่ๆ เพื่อปรับปรุงการสอนของตนเอง หาแนวทางการแก้ปัญหาด้านการเรียนรู้และการทำงานของนักเรียน เพื่อขับเคลื่อนความสำเร็จของนักเรียน อีกทั้งยังเป็นการสะท้อนเกี่ยวกับการปฏิบัติการสอน และผลลัพธ์ของนักเรียนอีกด้วย แปด การขับเคลื่อนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านเพชรวันครู สองพันห้าร้อย มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน คิดร้อยละร้อยของนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบห้า คน แบ่งเป็น นักเรียนชาย สองร้อยสามสิบ คน นักเรียนหญิง สองร้อยยี่สิบห้า คน ดำเนินการตามกิจกรรมปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน กิจกรรมจัดหาทุนเพื่อการศึกษาให้นักเรียน ได้รับทุนในระบบ และนอกระบบอย่างทั่วถึงและเสมอภาค เก้า ปฐมวัยและการจัดการเรียนรู้เพื่อเตรียมพร้อมการอ่าน เขียน และคิดวิเคราะห์ โรงเรียนชุมชนบ้านเพชรวันครู สองพันห้าร้อย มีแนวการจัดประสบการณ์การเรียนรู้เพื่อเตรียมพร้อมการอ่าน เขียน และคิดวิเคราะห์ ระดับการศึกษาปฐมวัย เป้าหมาย ชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง มีแบบอย่างที่ดีอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ชั้นอนุบาลปีที่สอง อ่าน เรียนเบื้องต้นได้ มีแบบอย่างที่ดีอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข ชั้นอนุบาลปีที่สาม อ่าน เขียน คิดแยกแยะเป็น มีแบบอย่างที่ดีอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข สิบ การเตรียมความพร้อม รับการประเมินระดับชาติ ผลการสอบ อาร์ ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง การอ่านออกเสียง ได้คะแนนสูงกว่าระดับประเทศ ร้อยละ สิบสองจุดหกแปด การอ่านรู้เรื่อง ได้คะแนนสูงกว่าระดับประเทศ ร้อยละ หกจุดสองเก้า ผลการสอบ เอ็น ที ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ด้านภาษาไทย ได้คะแนนสูงกว่าระดับประเทศ ร้อยละ ห้าจุดเจ็ด ด้านคณิตศาสตร์ ได้คะแนนสูงกว่าระดับประเทศ สิบจุดสามห้า ผลการสอบ โอเน็ต ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนต่ำกว่าระดับประเทศ หนึ่งจุดหนึ่งแปด วิชาภาษาไทย ได้คะแนนต่ำกว่าระดับประเทศ หนึ่งจุดสามหก วิชาวิทยาศาสตร์ได้คะแนนต่ำกว่าระดับประเทศ ศูนย์จุดสี่ห้า วิชาภาษาอังกฤษได้คะแนนต่ำกว่าระดับประเทศ สี่จุดหกหก วิธีการเตรียมการจัดติวนักเรียนตั้งแต่เปิดภาคเรียนที่สอง จนถึงวันสอบ โรงเรียนชุมชนบ้านเพชรวันครู สองพันห้าร้อย ขอขอบพระคุณ คณะกรรมการนิเทศ ติดตาม การเตรียมพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกท่าน ที่ให้เกียรติมานิเทศในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ